อเมริกาเขาดีเบตเห็นไหมประเทศไทยกลัวจะแพ้เราก็มีดีเบตด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์พรชัยเทพปัญญาตัดสินดีเบตนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้โหคุณผู้ฟังคิดถึงอาจารย์พรชัยอยู่ช่วงที่การเมืองกำลังเข้มข้นตอนนี้ก็มีน้ำท่วมแซมนะครับอาจารย์มีดีเบตอเมริกาด้วยเอาคู่นี้ก่อนเลยครับนายกแพทองธาร ซึ่งมีคนเรียกเธอว่ามาดามแพรด้วยดูสิ <laughs> คุณอิงชินกับคุณณัฐพงศ์คุณเท้งเต้งเนี่ยนะครับหัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านอาจารย์ใส่คะแนนให้ใครครับ <laughs> ถอนหายใจเฮือก
คืออย่างนี้ คือถ้าเราให้ใส่ให้ใครเราเหมือนเชียร์เขานะ
โอ้เอาตัดสินแบบเป็นธรรมอาจารย์เฉพาะรอบนี้
เอาอย่างนี้พูดรวมๆดีกว่า
อ่า
คืออย่างนี้ไอ้การที่เราจะ พูดในสภาแถลงนโยบายหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อือฮึ
มันควรจะเอามาจากความรู้ที่เรามีจริง
อืม
มันเหมือนกับว่าผมสอนหนังสือเนี่ย
ฮะฮะ
ผมใช้เฉพาะหัวข้อ
ฮะ
และอธิบายความ
อ๋อเข้าใจเอา
ในหัวข้อนั้น
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าคุณอ่านหมด
อืมอืมอืมเข้าใจต้องมี context ต้องมี
ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน
context หมายถึงมีบริบทอืม
ถ้าอาจารย์สอนหนังสืออ่านหมดเนี่ยนิสิตนักศึกษาเนี่ย เวลาประเมินเนี่ยให้อาจารย์ตกเลย
โอ้นิสิตนักศึกษาจะบอกว่าเดี๋ยวฉันไปอ่านเองก็ได้อาจารย์แล้วก็ลอกเลคเชอร์เอาไม่ต้องเข้าเรียน
ใช่เหมือนกับเราขึ้น PowerPoint เนี่ยแล้วเราอ่านทุกคำใน PowerPoint นึกออกไหม
เออ เข้าได้จะเข้าใจเข้าใจอาจารย์อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะ present อะไรเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องนโยบายเนี่ยของรัฐบาลเนี่ย
ฮะ ฮะ
คุณพูดแต่หัวข้อพอ แต่รายละเอียดเนี่ยคุณต้องพูดได้
อ๋อ เข้าใจอืมอืมอืมอันนี้กลัวหลุดป่ะอาจารย์คือกลัวหลุดหมายความว่าคือตอนเนี้ยคุณอิงเนี่ยอ่านจากคอมเลยอาจารย์ซึ่งอันนี้ก็ไม่แปลกคือปกติเขาอาจจะใช้ prompter แต่นายกอุ๊งอิ๊งคราวเนี้ยคือใช้คอมติดบนโพเดียมเลยบนโต๊ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วท่านก็ค่อยๆอ่านค่อยๆไปแน่นอนยังมีติดขัดแต่ก็พยายามคือเหมือนกับว่ามือใหม่หัดขับนายกอาจารย์อันนี้ให้คะแนนความเป็นมือใหม่38ไหมอาจารย์ครับอายุนะฮะ
คืออย่างนี้จะพูดว่าเป็นมือใหม่หัดขับกันไม่ได้หรอกเพราะคุณไปเลือกมือใหม่เอง
โอ้ ไม่ได้อืม
ถูกไหมแล้วคุณไปเลือกมือใหม่มาทำแล้วคุณก็ไปขอ
พวกเรา
excuse ไปขอ ว่าเฮ้ยข้าพเจ้ามือใหม่นะขออภัยนะขอฝึกงานไปอีก
อ่าเข้าใจ อืม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนายกไม่ใช่คนมือใหม่มาทำ
อืม
คุณต้องคนประสบการณ์มาทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณเอามือใหม่มาทำแล้วเนี่ยแล้วคุณจะหาข้อยกเว้นอย่างการเป็นมือใหม่มันได้ไหมล่ะ
อาจารย์แต่ อ่า โอ้แต่เราอยากได้นักการเมืองรุ่นใหม่ไงอาจารย์
เอาอย่างนี้ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีนักการเมืองรุ่นใหม่เยอะนะ
หยวนไหม เอาที่อาจจะพร้อมแต่คุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันจะพร้อม
ใช่แล้วก็นักการเมืองรุ่นใหม่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องอายุน้อยเสมอไปนะ
กึ่งพร้อม อ๋อ
คนที่มีความคิดดีๆในพรรคเพื่อไทยเขาก็มีเยอะแยะ
ฮ่าฮ่า
เพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นลูกคุณทักษิณเท่านั้นเอง
ก็นี่เราคุยกันแล้วเรื่องราชวงศ์การเมืองนะอาจารย์
สืบสันดาน Netflix
สืบสันดานอาจารย์ว่า Netflix โอ้ Netflix ทันสมัยน่าดูสืบสันดาน Netflix อาจารย์ โอ้ย Netflix นั้นก็สืบสันดานแบบโอ้ยซีรีส์ใน Netflix นะคุณผู้ฟังนะไปหาดูเขาฮิตกันอยู่
ครับครับ
อาจารย์แล้วการสืบสันดานแน่นอนเป็นภาษากฎหมายเราอธิบายกันไปแล้วในขณะเดียวกันก็คือหมายถึงว่าหลายคนอธิบายแล้วว่าเข้าใจได้ในขณะเดียวกัน ไอ้เจ้าทำแบบนี้เนี่ยฝรั่งก็เป็นคือเราก็พูดถึงเคนเนดีตอนนี้หลานชายของคุณ JFK ก็ลง RFK แล้วก็สละที่เนี่ยสละเสียงอะไรก็ตามในบางรัฐสละได้สละไม่ได้เนี่ยให้คุณทรัมป์ไปเพื่อจะร่วมกับคุณทรัมป์อันนี้เราก็ทราบแล้วในขณะเดียวกันมันก็มีอย่างนี้ทั่วโลกไหมอาจารย์คือต่อเชื่อมความดังของคนรุ่นที่แล้วอาจารย์มองไงฮะ
ก็การต่อเชื่อมความดังได้แต่ไม่ใช่ใช้อำนาจในการสนับสนุน
อืมอืมอืม
นึกออกว่าคือจะต่อเชื่อมความดังได้จากตระกูลมันไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
สืบสันดานได้แต่ต้องด้วยบารมีของตัวเอง
ฮ่าฮ่า ต้องสะต้องบ่มต้องบ่ม
ต้องบ่มบารมีของตัวเองแล้วก็เอาไอ้
เข้าใจ
ตระกูลของตัวเองมาเสริม
แม้ตอนนี้ก็เหมือนยังไวน์อาจารย์เหมือนไวน์ที่มันอายุน้อยแต่มันก็มีรสชาติเฉพาะตัวนะอันนี้พยายามช่วยเพื่อ
ครับ
จะไม่ได้ช่วยเพราะว่าเชียร์นะอาจารย์แต่ก็เป็นอีกความเห็นหนึ่งที่หลายๆคนก็ยังเห็นแย้งกันอยู่ได้ถูกไหมอาจารย์แต่แน่นอนเราต้องฟังอาจารย์พรชัย
คืออย่างนี้พูดกันตรงๆเลยนะ
อ่าฮะ
คือ ไอ้พวกที่จะคิดว่า คุณอิงคุณมาดามแพรเนี่ย สอบผ่านเนี่ยผมว่าก็เป็นพวก FC อ่ะ
เอ้ยถ้ามอง
ผ่านไม่ได้หรอกผมเป็นอาจารย์เนี่ยผม ตรวจข้อสอบเด็กมาเยอะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เต็ม10ให้เท่าไหร่อาจารย์เต็ม10ให้เท่าไหร่
โอ้โห เต็ม10นี่ผมให้ต่ำกว่า5
ต่ำกว่า5โอ้ยต่ำกว่า5คือตกอาจารย์
คืออย่างนี้มันเหมือนกับว่าคนเขียนให้คุณอ่านนะ
เข้าใจ
มันไม่เหมือนว่าคุณเขียนเอง
เข้าใจ
มันเหมือนใครเขียนให้ผมอ่านเนี่ยผมก็อ่านได้เลยนิดหน่อย
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าผมจะ
แล้วก็ต้องพูดเองได้
ลึกซึ้งเวลาการสอนเนี่ยผมต้องค้นคว้าเองคิดเองทำเอง
เอาเป็นการบ้านอย่างหนักอาจารย์แล้วฝ่ายค้านล่ะอาจารย์ฝ่ายค้านก็ลีลายังไม่แบบยังไม่ประทับใจนักนะคือเมื่อวานผมก็ดูทั้งคู่
ก็ถ้าเทียบกับพิธาเนี่ยผมว่าสู้พิธาไม่ได้เท้ง
อ๋อใช่โอ้โหคุณพิธานั้นฉายแววสุดๆกระดุมหลายเม็ดของเขาน่ะปลดกระดุมกันอุตลุดไปหมดอาจารย์คุณพิธาน่ะเม็ดหนึ่งเม็ดสองน่ะ
เอาว่าผมเปรียบเทียบ เท้งกับพิธาแล้วกัน
อ่ะฮะ
นะครับว่าสู้พิธาเขาไม่ได้
เออเออ แต่ก็ยัง
นะครับ
พอเต็ม10ให้เท่าไหร่อาจารย์อันนี้ไม่ได้เหมือนเชียร์เพราะว่าเฉพาะรอบนี้มันจะมีรอบหน้า
ถ้าพูดถึงทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาต้องดีกว่ารัฐบาลอยู่แล้ว เพราะเขาจะพูดจุดอ่อนของรัฐบาล
อ๋อ ฮึมฮึมฮึม
นะครับแล้วเท้งจะทำการบ้านมากกว่า
แล้วก็เข้าสภามาก่อนด้วยคือคุณเท้งเป็นสสมาก่อนคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้าสภาหนแรกเลยนะอาจารย์คือแรกจริงๆแล้วขึ้นไปบนโพเดียมนายกเลยคือหนแรกคือไม่เคยเป็นสสเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมคือเป็นเขาเป็นสสบัญชีรายชื่อมาปั๊บเดียวเนี่ยมารอบนี้ใช่ไหมแล้วก็แคนดิเดตนายกแล้วก็ขึ้นมาเลยใช่ไหมเออเป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้เป็นสสด้วยเนี่ยคุณอิงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ประสบการณ์ ครับ ไม่ได้เป็นสส
เออเนี่ยมาแรกๆเลยมาแบบมาใหม่ถอดด้าม brand new โอ้เข้าใจมีหน้าเสียงเสริงสั่นนะอาจารย์เนาะคือพูดไปแล้วเจ้าตัวเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนหงุดหงิดตัวเองนิดนึงว่าไม่คล่องคือเหมือนตัวเองก็รู้นะอาจารย์ความที่อาจารย์แกก็เป็นเด็กรัฐศาสตร์จุฬานะเอาละไม่ได้เรียนกับอาจารย์พรชัยโดยตรงไม่งั้นต้องให้อาจารย์พรชัยมาติวโอ้เข้าใจโอ้ยดังนั้นนี่ต้องติว
เอางี้คุณผมสังเกตว่าตอนที่นั่งหัวโต๊ะตอนพูดเรื่อง
อืม
น้ำท่วมอ่ะ
ฮะ
ดูรัฐมนตรีที่นั่งข้างๆดิภาษากายออกมาเลยเห็นไหม
เออ
ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะแต่ละคนนั่งเหมือนกับ
ฮ่าฮะ นั่งชิวๆไปไม่ได้ตั้งใจฟัง
มาดามแพรนั่งอยู่หัวโต๊ะก็เหมือนกับพูดอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือน มันไม่เหมือนเวลาคุณทักษิณนั่งหัวโต๊ะอ่ะ
โอ้คนนั้นเขาก็อาจารย์นี่ก็จะเท่าอายุตั้งเท่าไหร่ละ75 76
ถูกไหม หรือไม่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะอ่ะ
โอ้นั่นก็พอกัน
ถูกไหม
<laughs> สุดเก๋าเข้าใจอาจารย์
แต่ที่ มาดามแพรนั่งหัวโต๊ะเนี่ยแต่ละคนเหมือนกับ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรประมาณนั้นอ่ะ
โอ้อาจารย์เดี๋ยวคนเหล่านั้นจะหมดอนาคตทางการเมือง
ผมสังเกต ภาษากายนะแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า
เข้าใจเข้าใจ
นายกเนี่ยจะสั่งการอะไรเป็นไหม
อืมอืมอืม
มันไม่ง่ายนะจะไปสั่งการเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
โอ้จริงคือเล่นเอาคืออันนี้ขอเทียบแบบนักการเมืองกับนักการเมืองนะอาจารย์อาจารย์แหม่มอะยังไปไม่เป็นเลยอาจารย์คืออาจารย์แหม่มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักวิชาการคนเก่งนะอายุอานามก็ไม่น้อยนะ51แต่ว่าคือมานั่งรัฐมนตรีเกษตรก็เกษตรแต่ก็งงไปหน่อยคือแกจบการเงินแกเก่งการเงินเนี่ยที่เราทราบอาจารย์นี่เกษตรก็เฉพาะทางสุดๆอ่ะ
ใช่
ถึงกลายเป็นเรื่องเนี่ยกำลังจะถามต่อว่าการเอาคุณธรรมนัสมาประกบแล้วก็กลายเป็นดราม่าคุณธรรมนัสอารมณ์เสียไปตั้งหลายวันจะฟ้องคนนั้นคนนี้ตอนเมื่อวานนี้เขาอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วล่ะเมื่อกี้เปิดคลิปแล้วมีการผ่อนแล้วผู้กองยอดรักเขายังชั่วและหายโกรธแล้วหมายถึงว่าเหวี่ยงผู้คนไปหมดว่าไม่มีตำแหน่งแล้วนั่นดุนะอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็เบาลงแล้วคือจะบอกว่าอาจารย์แหม่มยังไปยากเลยอาจารย์เล่นน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องผ่านกระดูกมันต้องเบอร์แข็งอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นเรื่องเทคนิคเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่อาจารย์ทีนี้เอาเรามาอีกประเด็นหนึ่งมาสู่ประเด็นผู้กองธรรมนัสกับพรรคพลังประชารัฐอาจารย์มองยังไงต่อเอาประเด็นผู้กองธรรมนัสกับการไปนั่งหัวโต๊ะสั่งงานแล้วก็ถูกเนี่ยจะถูกร้องไม่ถูกร้องยังอาจารย์มองยังไงฮะ
คือ ความจริงก็ไม่ควรทำอ่ะ
โอ้ย
ถึงแม้จะ นายกคนใหม่หรือรัฐมนตรีชุดใหม่ยังสั่งการไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
ก็ ไม่ควรทำ
ฮ่าฮ่า
ถ้า ทำเนี่ย มันก็เหมือนกับ หักหน้าเขาอะ
หักหน้าคนที่มาใหม่ใช่ไหม
ด้อยค่าหักหน้าด้อยค่า
โอ้เจ้าตัวก็นั่งข้างๆหน้าซีดๆนะอาจารย์อันนี้ก็สังเกตอยู่ว่าเห
ใช่ไม่จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
มือนมาถึงแล้วมันงานหนักแล้วมันไปไม่เป็นจริงๆอ่ะคือคนไม่มีประสบการณ์มันจับต้นชนปลายไม่ถูกท่องตำบลอำเภออะไรยังไม่ได้เลยท่วมตรงไหนยังไม่รู้เลยอาจารย์ มืดแปดด้าน
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหรอกเพราะเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วว่าเขาจะทำยังไง
ใช่ไหมเออ
ใช่พวกคุณไม่ต้องไปสั่งเขาหรอก
ใช่อาจ
พวกเจ้าหน้าที่ข้าราชการประจำเนี่ย
เออโอ้อาจารย์
ชลประทานเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
โอ้อันนี้โอ้โหอันนี้เป็นทางออกที่ดีกับอาจารย์แหม่มมากก็คือแทนที่จะต้องไปสั่ง day to day operation ที่เขาทำเก่งกันอยู่แล้วก็อาจจะให้รายงานมาแล้วขณะที่ตัวเองเนี่ย
อย่างนั้นดีกว่า
แก้ปัญหาภาพรวมของน้ำท่วมให้ได้
คือจะไปสั่งความเชี่ยวชาญความชำนาญการจะสู้ข้าราชการประจำเขาไม่ได้
ไม่มีทางไม่มีทางนอกจากจะมีครีเอทีฟอะไรที่หมายถึงว่าความคิดสร้างสรรค์อะไร
ใหม่ๆถูกต้องครับ
ใหม่ๆค่อยเติมลงไปเทคโนโลยี
ยกเว้นว่าคุณอยากไปแสดง power อ่ะ
ไม่ควร
ไป
power ยามนี้ก็ไม่ควรจะเวอร์เวอร์ไปอาจารย์ไม่ต้อง power เนาะโอ้ยใช่เออนอกจากจะมีเทคโนโลยีต่างประเทศหรืออะไรที่จะเอามาแชร์ได้นะฉับพลันทันใด
ใช่ใช่ หรือมีไอเดียใหม่ๆปิ๊งๆนะคุณค่อยไปนำเสนอเขา
ใช่ เข้าใจเข้าใจอาจารย์โอ้อันนี้อาจารย์ช่วยเป็นที่ปรึกษาสุดๆอาจารย์ทีนี้ประเด็นต่อไปผู้กองธรรมนัส คือในฐานะเพื่อไทยแล้วเนี่ยตอนนี้ไทยโพสต์บอกว่าธรรมนัสเพื่อไทยรุมขยี้ลุงป้อมอาจารย์ คลิปหลุด
ก็ธรรมดาผลประโยชน์ขัดกันมันก็ต้องอย่างนี้ละการเมืองเขาผมก็บอกแล้วงานการนักการเมืองมีมีดคนละเล่มไว้ข้างหลังทั้งนั้นล่ะ
โอ้โห
พร้อมที่จะเสียบ
อาจารย์
ฝ่ายตรงข้ามที่ผลประโยชน์ขัดกัน
โอ้ยอืม
ต่อให้รักการปานจะกลืนกินก็มันก็ผลสุดท้ายมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า และอาจารย์มองว่ามันจะจบยังไง คือตอนนี้เหมือนว่าผู้กองก็ตกอยู่ในวงล้อม คือต่างคนต่างฝ่ายต่างตกในวงล้อมนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ คือผู้กองธรรมนัสเนี่ยเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังคลิปหลุดลุงป้อมนะ มันเป็นคลิปเก่า แต่เขาบอกว่าเอ๊ะแต่มันก็มีคลิปใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหมายถึงคลิปใหม่ตัวเองไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจารย์
ผมว่ามันจะจบกันก็ตอนเดียวก็คือตอนเลือกตั้งก็แยกย้ายกันไป
โอ้ยตอนนี้ก็ยังต้องกอดคู่คือพรรคก็ไม่ยอมขับ
แต่เป็นผมผมไม่เอาไว้นะ
โอ้ทีนี้ก็ได้ยินว่าถ้าจะปลดออกจะต้องมีคดีป้ายไปด้วยอาจารย์
ก็ใช่ดิก็แล้วแต่ถ้าจะทำงานเป็นผมไม่เอาไว้อะให้เป็นหอกข้างแคร่
คือจะเอามีดปักหลังไปด้วย เออ
แต่ผมไม่เอาไปหมดนะผมเอาไปคนสองคนเท่านั้นเอง
ฮะอาจารย์นี้ก็เลือดไหลออกนะรัตนเศรษฐ์ อภิรัตกับวิรัต
อ๋อ ครับครับ
พ่อลูกเลือดไหลออก
ก็อย่างที่บอกไงที่ไหนหมดประโยชน์เนี่ยก็มันก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
โอ้โหอาจารย์
คือการเมืองไทยเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะอธิบายยากหรอก ถ้ามีประโยชน์เนี่ยแม่เด็กก็เหมือนแม่เด็กดูดอะพอหมดประโยชน์ก็ไป
อืม โอ้ยลุงป้อมของเรา ลุงป้อมของเราหมายถึงว่าลุงป้อมก็เคยเป็นของทุกคนนะไม่ใช่ของเราคนเดียว
เอา ดูพรรคประชาธิปัตย์ก็ง่ายๆเหมือนกัน
โอ้ยอาจารย์ โอ้โหเห็นสัจธรรมเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
พอหมดประโยชน์เนี่ยก็ไปกันหมดอะตอนนี้
โถปู่ชวนคุณชวนในหัวชวนของเรา
ก็ยกเว้นว่าคนที่จะไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่ต่อไป
โอ้ยตายละ
เห็นไหมแบบท่านพีรพันธ์คนนู้นคนนี้ก็ไป
โอ้ย โอ้เจ็บปวดตอนนั้นไปเพราะเขา
เอกนัฏนู่นนี่นั่นไปหมด
ไม่ดึงไว้หรือเปล่าอาจารย์คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ผลัดใบไหมตอนนั้นน่ะไปผลัดเขาเองอ่ะสลัดใบเขาเองอะอาจารย์สลัดผัก
ก็ คือ ผมเนี่ยนะดูการเมืองไทยไปกี่ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
โอ้ย
ผลประโยชน์เนี่ยมันจะกำหนดข้างกำหนดพวก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็บอกว่ากกปสมารวมกับเพื่อไทยได้ยังไงประชาธิปัตย์รวมเพื่อไทย
แม่
ได้ยังไงผลสุดท้ายเนี่ยถ้าผลประโยชน์ลงตัวเนี่ย
แม่
มันก็รวมตัวกันได้
โอ้ยอาจารย์อืม
เรียนมาทั้งหมดในขีดเส้นใต้บรรทัดเดียวการเมืองไทย
โอ้ย ผลประโยชน์ของใครอะฮะผลประโยชน์ของประชาชนเปล่าอาจารย์
คือถ้าประชาชนเนี่ยผลประโยชน์ของประชาชนคืออย่างนี้สุรพงศ์
ครับ
เวลานักการเมืองก็พูดผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเขาหมายถึงผลประโยชน์ของตัวเอง
เออ <laughs> เพราะตัวเองเป็นประชาชนเนี่ย
ไม่ใช่ เอาประชาชนมาอ้าง
<laughs> เออเข้าใจอาจารย์อืม
หรือพวกตัวเองเป็นประชาชนก็ได้
<laughs> โอ้ยแต่อาจารย์มันเศร้าจัง
เพราะว่าไม่มีใครนักการเมืองคนไหนจะพูดหรอกผมมาทำประโยชน์เพื่อตัวเองก็ต้องพูดผมทำเพื่อประโยชน์เพื่อประชาชนการย้ายการมารวมกับพรรคเพื่อไทยของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ประชาชนในพื้นที่เขาต้องการเราทำเพื่อประชาชนก็ต้องพูดอย่างนี้นั่นน่ะ
นี่แหละเราถึงต้องการเลือดใหม่ไหมอาจารย์ถึงจะอ่านแบบไปตามคอมพิวเตอร์บ้างอ่านโพยบ้างพูดติดขัดบ้างหรือพูดสู้คุณพิธาไม่ได้บ้างกระดุมไม่เยื้องก็ได้นักการเมืองรุ่นใหม่ไหมลุ้นๆไปอาจารย์หรือไง หรือไม่จะเศร้าหนักขึ้นไปอีก
คือคุณพ่อเนี่ยเร่งลูกไป
อ๋อโอ้ย
ควรเพราะคุณลูกอายุ37เองควรให้เป็นสสก่อน
เข้าใจ จังหวะอาจารย์มันเนาะมันแหม
เร่งไป
เออ เออเร่งไปเร่งไปเข้าใจตายอืมอืมอืมอาจารย์ในขณะเดียวกันอาจารย์มองคือถ้าบอกว่า พลังประชารัฐหรือแม้แต่กปปสเนี่ยอาจารย์นะแล้วก็ไปรวมกับเพื่อไทยประชาธิปัตย์ไปรวมกับเพื่อไทยอาจารย์ กองเชียร์เนี่ยจำนวนมากนะผมก็สัมผัสกับกองเชียร์คือใครที่ไปทริปกับว่าเนี่ยกปปสทั้งนั้นว่าก็พยายามจะแตะแล้วก็บอกว่าเออพยายามจะพูดเหมือนกับที่อาจารย์พูดนะฮะคือสุดท้ายเนี่ย เขาก็ทิ้งเราไว้ข้างหลังกันนะอาจารย์เราก็ต้องดูแลตัวเราเองก็ต้องมองการเมืองเข้าใจอาจารย์มีอะไรที่จะบอกประชาชนที่ตามไม่ทันนะอาจารย์คือเขาตามไม่ทันน่ะเขาปรับหัวใจไม่ทันนะอาจารย์
ใช่ คือผมว่า มันก็ต้องอะไร รับความรู้แบบรับความรู้สึกไปอ่ะ
อืม
ก็จะทำยังไงอ่ะ
ทำใจใช่ไหม
ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วคุณก็ต้องคิดถึงการเลือกตั้งข้างหน้าแล้ว
โอ้คือหลายคนเหมือนอกหักอะอาจารย์ครับ
ก็ต้องยอมรับไอ้สิ่งที่คุณเลือกไปอ่ะ
เออ
สิ่งที่เป็นไป
ฮะ
ทีนี้อย่างนี้คุณว่าพงศ์
ครับ
ความจริงประชาธิปัตย์เนี่ยใจร้อนไปหน่อย
อืมอืมอืม
คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้พลังประชารัฐก็หมดไปแล้วและการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ พลังประชารัฐก็ไม่ได้ คะแนน เสียงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าประชาธิปัตย์ยังยืนอยู่เนี่ยเป็นเอกภาพและยังอยู่ตามแนวทางที่ตัวเองเป็นเนี่ยผมว่าคะแนนเสียงเดิมๆของประชาธิปัตย์พร้อมกลับมานะ
อืม
เพราะว่าคะแนนเสียงพรรคประชาธิปัตย์เดิมเนี่ยที่เคยมีเยอะเนี่ยเทไปให้ทางลุงตู่ถูกไหม
ใช่อาจารย์
ทีนี้พอลุงตู่ออกไปจากการเมืองแล้วเนี่ยโอกาสเสียงเดิมๆที่จะกลับมาเป็น ล้านๆเสียงเนี่ยอาจจะได้อีกนะ
อ่า
ทีนี้พอมาเป็นอย่างนี้แล้วที่มันก็จะไม่รู้จะออกมายังไงในการเลือกตั้งข้างหน้า
ไม่ได้ละ อืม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 ฮะคือเจ้าตัวหมายถึงว่าผู้บริหารพรรคตอนนี้ไม่ว่าจะหัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรคก็บอกว่าการไปร่วมรัฐบาลก็อ้างประชาชนอาจารย์ทำประโยชน์ประชาชนได้มากกว่าอะไรก็ตามก็นี่แหละอาจารย์ทีนี้คือไม่ว่าจะแฟนฟ้าไม่ว่าจะแฟนกปปสเนี่ยแฟนแดงก็เป็นนะอาจารย์แฟนแดงหลายคนก็ยังรู้สึกถูกทิ้งไว้หรือแฟนแดงจะต้องชินอาจารย์ก็ต้องชินแล้วล่ะหมายถึงว่าเขาก็ถูกทิ้งหลายครั้งก็ชินไหม เออบางทีหัวหน้าเขาเรียกอะไรผู้นำจิตวิญญาณก็บอกว่าทิ้งผมไว้ไม่ต้องขึ้นเขามากับผมส่งผมถึงที่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นเขาเองท่านก็เคยพูดนี้
คือ ใช่ใช่
อืมอืม
คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับว่า อะไรล่ะเป็นการปรองดองของผู้นำอ่ะ
โอ้แล้วข้างล่างปลองด้วยไหมอาจารย์
ข้างล่าง ไม่ปรองกันอยู่แล้วเพราะก็ห้ามผ่านกันมา ทีนี้การปรองดองของผู้นำข้างบนเนี่ย
โอ้ ฮะ
นะครับก็อาจจะเป็นเงื่อนไขของนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย
ฮะ อ่าอ่า
แต่ที่สำคัญก็คือผลประโยชน์ที่ลงตัว
อาจารย์แล้วพอแฟนส้มเนี่ยคือพอส้มดื้อด้านไม่ยอม งอเนี่ยก็ไปหาว่าเขาดื้อด้านไม่ยอมเปลี่ยนจุดยืนไม่ยอมนู่นไม่ยอมนี่แฟนส้มหลายคนก็บอกว่านี่ไอ้ข้อบางข้ออย่างเช่น112เนี่ยลดไปบ้างอีก100ข้อจะได้ทำจะได้ตั้งรัฐบาลมีอำนาจในมือจะได้ช่วยแก้ไขประเทศชาติพอไม่ยอมก็บอกเขาดื้อด้านอาจารย์พอคนไปปลองดองก็บอกว่าเขาผลประโยชน์ของตัวเองนะการเมืองพอดื้อด้านก็บอกว่าดื้อด้านเกินไปไม่ได้ตำแหน่งอาจารย์เอาไงดี
ก็112ตอนนี้เขาผมว่าคงไม่มีอยู่ในนโยบายแล้วล่ะในอนาคตของทุกพรรคการเมือง
คงเงียบแล้วล่ะใช่ใช่เลิกเลิก เลิกเลิก
มันเลิกกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ส้มด้วย เออส้ม เออ
อนาคตของส้มน่าจะดีขึ้นนะ
อ๋อส้มก็จะไม่เอา112แล้วใช่ไหมอาจารย์เลิกใช่ไหม
คืออาจจะพูดถึงการแก้ไขแต่ก็คงมีบทเรียนแล้วล่ะก็คงจะไม่ไปในลักษณะที่ หักด้ามพร้าด้วยเข่าอาจจะ
อืม
หาทางออกในทางอื่นๆแล้วก็ประชาชนหรือ
ครับ อาจารย์เออ
voter เนี่ยก็เข้าใจอยู่แล้วว่าตอนนี้ การเมืองเราในเรื่องอะไรที่นำมาเป็นนโยบายได้หรือไม่เป็นนโยบายได้
ครับ
ผมคิดตรงนั้นนะ
ครับ คือตอนนี้ส้มเขาก็พยายามออกมาอธิบายนะอาจารย์ เพราะว่ามันมีการตั้งคำถามว่า ไอ้การดึงเอา112มากลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วมันกระทบสามสถาบันหลักหมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย มันเอื้อต่างชาติไหมผมก็เห็นคอนเทนต์อยู่ในโลกออนไลน์นะอาจารย์ว่าเขาต้องออกพยายามอธิบายตัวเองว่าเขาออกห่างจากต่างชาติแต่มันดูอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปตลอดว่ามันมีความโน้มเอียงที่จะ ที่จะเกื้อหนุนกันเช่นต่างชาติออกมาเชียร์บางทีพอต่างชาติออกมาเชียร์มากๆเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันทำไมต้องช่วยกันขนาดนี้วะอะไรเงี้ยอาจารย์คือเราเป็นคนกลางๆนะเราอยู่กลางๆหมายถึงว่าเราอยู่กลางๆแบบไม่เห็นด้วยนะไม่ใช่กลางแบบไม่รู้อะไรเลยอาจารย์เขาก็พยายามต้องอธิบายกับความเอื้อไปกับต่างชาติประเด็นนี้อาจารย์ว่าจบแล้วใช่ไหมฮะหมดไปพร้อมกับคนรุ่นเก่าของส้ม
ครับ ผมว่ามันควรจะจบแล้วล่ะ
อืม
นะครับ
ฮะ
เรื่องนี้มันไม่น่าที่จะเป็น ประเด็นในอนาคตแล้วก็มันก็ดีอย่างนะเพราะถ้าสมมติพรรคประชาชนใช้คำนี้ดีกว่า
ฮะ
นะครับเรื่องพูดเรื่อง112เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลคราวหน้าเขาจัดตั้งได้ง่าย
ฮะ เออ นี่ไงอาจารย์ก็เลยจะถามต่อถ้างั้นมองไปอีก3 ปีเนี่ยถ้าส้มเขาไม่ติดเรื่องนี้มันก็มีโอกาส
เขาได้ที่หนึ่งเขาโอกาสเขาจัดตั้งรัฐบาลได้
ใน3 ปีนี้เลยไหมอาจารย์หรือต้องเราเลือกตั้งใหม่
เอาในเลือกตั้งใหม่ดิ
อ๋อโอเค
พ อในภายใน3 ปีนี้เนี่ยทั้งที่นี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่
เขาไม่ยอมหรอกเออ
ยอมอยู่เพราะฉะนั้นคราวหน้าเนี่ยคนพูดว่าส้มต้องได้250ขึ้นถึงจะตั้งรัฐบาลได้แต่ผมว่าไม่อาจจะไม่แน่เสมอไป
และถ้าทะเลาะ มันไม่ถึงหรอกเข้าใจมันไม่ถึง
เพราะว่าเงื่อนไขที่ส้มจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะว่าแต่พรรคเขารังเกียจที่ว่า
ทุกคนรังเกียจ
พรรคส้มแก้ 112
ใช่ใช่ตัวเหม็นตัวเหม็นหมายความว่า
ถ้าตัว112 ไม่มีอยู่ในสมการของนโยบายแล้วเนี่ยโอกาสส้มที่จะ
ไม่อยากคบ
จัดตั้งรัฐบาลในอนาคตเนี่ยก็เป็นไปได้
โอ้อาจารย์แต่ขณะเดียวกันมันจะกลายเป็นการเมืองที่ผลประโยชน์ของนักการเมืองอย่างที่อาจารย์ว่าไว้ข้อหนึ่งเมื่อกี้ว่าเอ้ยไม่ได้พูดผลไม่ได้พูดนโยบายอะไรกันเลยตัวเลขลงตัวบวกลบคูณหารเป็นก็รวมกันได้แล้วผสมพันธุ์กันอย่างเงี้ย
ครับ
ส้มก็กลายเป็นเหมือนกับพรรคอื่นๆที่มันมีอยู่ดาราดืด ดาราดา
คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะประเทศไทยเราเนี่ยหลีกเลี่ยงกับความเป็นรัฐบาลผสมไม่ได้
อืมเข้าใจแต่มันควรจะผสมกันด้วยกันเอ้ย
ยกเว้นว่าคุณจะเป็นกระจายจริงๆนั่นเอง
ครับมันควรจะผสมกันด้วยนโยบายไหมอาจารย์
คือส่วนใหญ่ก็เอานโยบายมาอ้างนะแต่จริงๆก็ผสมด้วยผลประโยชน์ตำแหน่งครม.ใครนั่ง
มาอ้างโอ้ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอาจารย์
เก้าอี้โทษอ่ะ
ใช่อาจารย์ตรงไปตรงมาใช่มันใช่เลยอ่ะแล้วกี่ปีมาอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนอาจารย์ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะแบบซ้ายสุดกับขวาสุดเขาจะไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมอาจารย์นั่นน่ะคือจุดยืนอุดมการณ์
ใช่ใช่กลางๆได้
แล้วเขาเอาตรงกลางเนี่ยมาปนผสมไปมานู้นนี้ไปมาแต่ของเราไม่อาจารย์มันไม่ได้มีซ้ายมีขวาจริงมันมึน
ได้ได้ได้ คือสิ่งที่ผมบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย
ๆฮะ
ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเขาได้180 190เนี้ย
อ่า
ที่นั่งเนี่ย
ฮะ
แล้วก็พรรคที่รองลงมาได้110 100อะไรเงี้ย
ฮะ
ผลสุดท้ายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่จะให้เขาจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
แล้วเขาก็ไม่มีเงื่อนไขม.112 แล้วเนี่ยโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเขามี
อ่าอาจารย์ครับตอนคุณเศรษฐาตกเก้าอี้เนี่ยอยู่ๆพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าไม่เอาคาสิโน อาจารย์จำได้ไหมตอนนั้นมันมีข่าวคุณเศรษฐาก็เลยจะตัดสินก็เลยจะตกเก้าอี้ภูมิใจไทยก็ลุกขึ้นมาฉันไม่เอาคาสิโนแล้วคุณทักษิณก็ต้องไปคุยกันใกล้ๆช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยไปตีกอล์ฟอะไรกันอยู่ที่โคราชแล้วก็มีเอาละในทุนพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรกราฟอะไรอย่างที่เราทราบนะไม่มีอะไรปิดบังก็เปิดหน้าเล่นก็หมายความว่า เอ๊ะมันมีความพร้อมจะแตกกันอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลหมายความว่าใน3ปีนี้อาจารย์บอกว่ามันไม่เปลี่ยนหรอกอาจารย์แล้วถ้ามันเกิดมีอุบิเหตุอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับไปสูตรเดิมที่เอาส้มกลับมาผสมได้ไหมอันนี้ผมถามเผื่อไปเลยอาจารย์
คือผมอันที่ผมฟันธงได้เลย
ฮะ
ไม่ได้
โอ้
เพราะคุณทักษิณพูดชัดเจนในวันที่22 สิงหา
ครับ
บนเวทีเนชั่นน่ะ
ครับ
พูดว่ายังไงเราทิ้งทางนี้ไม่ได้เพราะเราจับมือกันมาแล้ว
โอ้ย
แม้กระทั่งการเลือกตั้งข้างหน้าด้วย
โอเคอย่างนั้นรักทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งเกลียดไปแต่ว่าขัดกันบางเรื่องรักกันบางเรื่องเกลียดกันบางเรื่องก็ต้องอยู่ด้วยกันไปกอดคอกันแหวว เอออาจารย์อ่ะ
ทีนี้ ผมตั้งข้อสังเกตอย่าง
ครับ
ในอนาคตเนี่ยจะมีพรรคการเมืองใหม่ๆที่ออกมาในแนว สีส้มไหม
เออเนี่ยรออยู่อาจารย์ มีไหม
ตอนเนี้ย
เออควรจะก่อตัว
ว่าจะมีโอกาสไหม
ใช
คือ่ตอนนี้การเมืองเนี่ยมันแบ่งซีกชัดเจนถูกไหมคุณวรพงศ์
ครับ ครับ
แต่อีกซีกเนี่ยมีพรรคเดียวเท่านั้นเอง
นั่นสิ
แต่อีกซีกเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะโตเอาโตเอานะเออ
อันนี้มันมีเยอะ
ใช่อาจารย์และซีกเนี้ยมันจะ
มีเยอะแต่ไม่โตนะ
นั่นน่ะสิมันจะเล็กลงเล็กลงไอ้ซีกเนี้ยมันจะโตเอาโตเอาโอ้จริง
มันมีเยอะแต่ไม่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังไงอ่ะในอนาคตเนี่ยแนวคิดการจัดตั้งพรรคการเมืองในแนว
ฮะ
พรรคฝ่าย ก้าวหน้าดีกว่าใช้คำว่าก้าวหน้า
ใช่ใช่
กับฝั่งอนุรักษ์
เออ
มันจะยังไง
ครับอาจารย์เสาร์อาทิตย์เนี้ยพิษณุโลกแดงกับส้มเฉือนกันที่เขตหนึ่ง อาจารย์ฟันธงไหมใครมา
ผม ไม่รู้นะผมดูจาก ราชบุรีเนี่ย
อือฮึ
คือผมมองว่าเพื่อไทยมีโอกาสมากกว่า
อืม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  แปลว่า
เพราะว่าเลือกตั้งซ่อมเนี่ยคนไปใช้สิทธิ์น้อย
อืม อ๋อจะบอกกระแสส้มตกลง
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันเป็นการรวมบาทา
สาบาทา
คือเดียวเดียวไง
<laughs> เออเข้าใจอาจารย์
เพราะฉะนั้นพรรคส้มเนี่ยเวลาได้ตั้งซ่อมเนี่ยโอกาสมันจะน้อยเพราะว่าเดี่ยวเดียว
เออที่เหลือเขารวมตัวกันรวมเสียงกัน
ถ้าเดียวรวมตัวกันแต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมัน
ที่เหลือแย่งกัน
คะแนนเสียงมันกระจาย
เอออันเนี้ยเป็นบทเรียนได้แล้วใช่ไหมอาจารย์ว่ายังไงแต่อยู่จะเอาไปกิน
เพราะฉะนั้นที่ผมพูดว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเนี่ยเพราะเป็นการแข่งขันระหว่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชน
อืม ด่วน อ่าเข้าใจอาจารย์
แต่ถ้ามีพรรคประชารัฐลงประชาธิปัตย์ลง รวมไทยสร้างชาติลงสีส้มชนะแน่นอน
อ่ะอันนั้น ก็จะมาแชร์ เออจะมาแชร์ฝั่งนี้เข้าใจอาจารย์
วิชาฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเดี่ยวๆเนี่ยโอกาสเพื่อไทยมีมากกว่าแต่ไม่เขาพรรคส้มจะไม่มีโอกาสชนะนะ
ครับ เออ
แต่นี่เราพูดถึงว่าพรรคที่มีโอกาสชนะเนี่ยมองเพื่อไทยมากกว่ามองจากราชบุรี
เข้าใจไม่ได้แปลว่าส้มกระแสตกลง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แปลอย่างนั้นโอ้ดังนั้นเนี่ย
ใช่เพราะว่าคะแนนมันไม่สปิตไง
เข้าใจอาจารย์ดังนั้นก็ต้องวางหมากวางเกมกันใหม่สำหรับเกมในอนาคตแล้วก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะโอ้อาจารย์พรชัย request หมายความว่าเรียกร้องพรรคที่มีจุดยืนฟากส้มแต่ไม่เป็นแบบส้มโอ้น่าสนใจครับอาจารย์
ใช่ก็คือเรามีพรรคที่ก้าวหน้าเสรีก้าวหน้าก็ปกป้องสถาบันก็ได้
อืมอืมอืมใช่
ถูกไหมคุณก้าวหน้าในเรื่องอื่นๆนะคุณจะบอกไม่เกณฑ์ทหารไม่อะไรคุณก็พูดไปดิ
สถาบันเป็นจุดดีพูดได้เลยใช่อาจารย์
แล้วคุณก็ยกสถาบันไว้ไม่ต้องพูดถึง
เป็นจุดดีเป็นจุดดีอืมเข้าใจได้เข้าใจได้เออ
คุณมีพรรคแบบนี้ขึ้นมาไหมล่ะ
ครับ
ถ้าคุณมีพรรคเสรีนิยม
จริง
ยกย่องนับถือเทิดทูนสถาบันกษัตริย์มันก็ได้
ๆโอ้ถ้ามีอาจารย์พรชัยพร้อมไปที่ปรึกษาเลยไหม
พร้อมเป็นหัวหน้าพรรคให้เลย
อ๋อ <laughs> ปิดท้ายตรงนี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
FM 105Smilethailand